สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับเดือน 12 2565 นะครับคลิปนี้มัดรวม4นอยนะครับมีนอยรอบเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับแต่หลักๆนะครับผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับผมก็คือรอบ 6:30 เนาะ 6:30 นะครับผม ก็สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกนะครับที่มีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับผม สำหรับผลเมื่อวานนี้นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับ639กับ24นะครับของเรา6ไปอยู่ข้างหน้านะครับของเรารอบแรกไม่มานะครับรอบเฉพาะกิจ ส่วนรอบพิเศษนะครับ460กับ39นะครับของเรามาเข้า60ตรงๆเน้นๆนะครับ วิ่งรูดที่6เนาะเน้นนะครับ ผมเน้นรอบปกติกับ VIP นะครับผมเมื่อวาน ส่วนรอบปกตินะครับ636กับ42ของเรามาเข้าในตัวเน้นตัวกลับนะครับ6336นะครับพี่ๆรอบปกติมานะครับวิ่งรูดที่6มานะครับผม ส่วนในรอบ VIP นะครับ779นะครับกับ84นะครับของเรามาเข้าในตัววิ่ง7นะครับ ในรอบ VIP ตัวรองนะครับผม ถ้าเกิดใครนะครับเอา7ประกบคู่9ก็เข้าตรงๆนะครับ79นะครับเพราะว่าผมพูดไว้ในคลิปว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบ6เนาะนะครับก็คือเอา7ไปประกบคู่ กับตัวที่ผมเน้นได้นะครับก็เข้าไปตรงๆเนาะ79นะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผม3ตัวก็ เกือบแตกนะครับพี่ๆดูนะครับผม อันนี้769เนาะอันนี้7767นะครับก็อันนี้กลับหัวนะครับผม งั้นก็ได้เฮ3ตัวนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกเช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผมแล้วก็พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปนะครับแต่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็มีบ้านแนะนำนะครับผมบ้านขุมทองนาคานะครับผมเนาะพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินดูก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็สำหรับนะครับในตัววิ่งวันนี้นะครับผม ตัววิ่งวันนี้ผมให้วิ่งไปที่0นะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ สายรูด ผมให้ไปที่เลข4นะครับผม เน้นนะครับในรอบปกติ ลอง VIP นะครับผม เน้นรอบปกติลอง VIP นะครับ4ก็จะมี40 41 42 43 44 45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะ นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ 40 นะครับผม 42 นะครับ 46 48 แล้วก็ 49 นะครับ ส่วนหลักร้อย 3 ตัวนะครับ ผมให้ไปที่ เลข 0 นะครับ ก็จะเป็นในที่ 0 4 2 0 4 8 นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับ ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆขอให้มาตรงรอบนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ